สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาทำการประกอบหัวพ่นน้ำหรือว่าปืนฉีดน้ำล้างรถนั่นเองนะครับ ทุกท่านก็ มีอุปกรณ์อยู่ตามที่ทุกท่านได้เห็นนะครับวันนี้ก็คือหัวพ่นน้ำทีนี้ถ้าหากว่าเราอยากจะทำการต่อเป็นหัวพ่นน้ำแบบยาวหรือว่าปืนยาวนะครับ เราก็จะมีวิธีการถอดประกอบดังต่อไปนี้นะครับ ทุกท่านนะ การที่เราจะประกอบหรือว่าถอดนะครับ ปืนพ่นน้ำพวกนี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ สังเกตตรงนี้นะ ดูดีๆนะครับ ทุกท่านนะ ดูปลายดีๆเห็นไหมนะครับเวลาผมหมุนปลายมันจะแยกออกนะครับ แล้วก็หุบเข้าแบบนี้นะครับ ทุกท่านนะ ปลายตรงนี้นะครับ ข้อต่อตรงนี้จะต้องอยู่ปลายสุดเสมอนะครับ ข้อต่อตรงนี้จะต้องอยู่ปลายสุดเสมอนะถ้าหากว่าเราไม่ใส่ข้อต่อตรงนี้น้ำมันจะไม่แรงนะครับ ทุกท่านนะเอาละนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการถอดประกอบเราดูสัญลักษณ์ตรงนี้ก่อน นะครับ วิธีการถอดประกอบก็คือให้กดเข้ามานะครับ กดเข้ามาออกแรงเลยนะครับ แล้วก็บิดนะครับตรงนี้ นะครับ บิดแล้วก็นะครับ บิดแล้วก็ดึงออกแบบนี้นะครับตรงนี้จะเป็นท่อนปลายนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราอยากจะทำการ นะครับ ต่อให้เป็นปืนยาว หัวพ่นยาวก็นี่นะครับ เห็นไหม เอาด้านนี้นะครับ สวมเข้าเหมือนเดิมเลยนะครับ สวมเข้าแล้วก็กดนะครับ บิดล็อกนะครับก็จะได้1ท่อนแล้ว นะครับ ทีนี้ถ้าอยากให้ยาวอีกนะครับ ก็ท่อนที่2ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนเดิมเลยก็กดเข้ามานะครับ กดเข้ามาแล้วก็บิดล็อกเห็นไหมตรงนี้มันจะมีตำแหน่งล็อกอยู่นะครับทุกท่านแล้วก็เอาตรงปลายใส่นะครับ เอาปลายใส่ถ้าเราไม่ใส่ปลายน้ำมันไม่แรงนะครับ กดแล้วก็บิดเหมือนเดิมนะครับ ต้องออกแรงนะ ต้องออกแรงกดนะครับ ทุกท่านนะ ตรงนี้ไม่แรงด้วยสิ <laughs> นะครับ ผมไม่มีแรงนะครับตรงนี้นะครับ ทีนี้เมื่อเราได้ปืนยาว3ท่อนแล้วอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ อย่างที่ทุกท่านได้เห็นเลยนะครับ มันจะเป็น3ท่อนแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากต่อกระปุกโฟมเราจะทำยังไง นะครับ กระปุกโฟมก็แค่นะครับ เอามาสวมเข้าเฉยๆนะครับ กระปุกโฟมก็เอามาสวมเข้าเฉยๆแบบนี้ นะครับ นี่นะครับ ก็ได้เป็นปลายกระปุกโฟมแล้วนะครับ วิธีการถอดกระปุกโฟม กดเข้าเหมือนเดิมบิดนะครับ บิดไปด้านหน้าแล้วก็ดึงออกนะครับ ใส่โฟม สวมเข้าบิดล็อกนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับสำหรับการต่อปืนยาวนะครับ ทีนี้วิธีการถอดก็นี่เลยนะครับง้างขึ้น ง้างตรงนี้ขึ้นนะครับ ตรงปลายนิ้วโป้งผมแล้วก็ดันออกเลยนะครับ ทุกท่านนะ อันนี้ก็เป็นวิธีการถอดประกอบนะครับสำหรับปืนพ่นน้ำล้างรถนะครับ ทุกท่านก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันทุกยี่ห้อเลยนะครับ FC